ถ้าดำน้ำในระดับ สิบ เมตร หรือน้อยกว่าให้คิดเป็น สิบ เมตร เช่น สมมุติเราลงไปปุ๊บที่ระดับ เก้า เมตร ให้เราคิดเป็น สิบ เมตร โอเคไหมครับ ถ้าดำ เก้า เมตร ยี่สิบ นาที ให้คิดเป็น สิบ เมตร ยี่สิบ นาที ถ้าดำน้ำ สิบจุดหนึ่ง เมตร ให้คิดเป็น สิบสอง เกิน สิบจุดหนึ่ง เมื่อไหร่ เป็น สิบสอง ถ้าดำน้ำที่ สิบสองจุดห้า เมตร สิบเก้า นาที ให้คิดที่ สิบสี่ เมตร สิบเก้า นาที ไม่มีเงื่อนไข ถ้าเกินปัดขึ้น เกินปัดขึ้น หรือเวลาเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดำน้ำที่ สิบหก สิบหก เมตร เป็นเวลา สิบ นาที สิบหก เมตร สิบ นาทีในตารางมีไหมครับ มันมี สิบหก เมตร เจ็ด กับ สิบหก เมตร สิบสาม ใช่ไหมครับ เกิน สิบ นาทีคิดเป็น สิบสาม ดำน้ำ สิบหก เมตร สิบสามจุดหนึ่ง นาที ก็ให้คิดที่ สิบหก เมตร สิบเจ็ด นาที โอเคไหม ไม่มีเงื่อนไข ปัดขึ้นอย่างเดียว ปัดขึ้นอย่างเดียว ไม่ว่ามันจะใกล้ขนาดไหนนะครับ